หมอลำทำไมต้องร้อง
อย่าทำอย่างนั้นตั้งแต่
เฮ้ยมีร้านอะไรเนี่ย
แต่นี่เป็น
เล็บเจลพี่บูล
เป็นแบบ
เออ
ปานเพชรเบเกอรี่แอนด์คอฟฟี่
ร้านนี้เราเคยมาตัดผมนะแล้วก็เลือดกำเดาไหล
มาทำอะไรนะ
มาตัดผมแล้วก็เลือดกำเดาไหล
ที่ไหน
ที่นี่แหละ
มา
จำได้ด้วยเหรอ
มาตัดอีกไหม
ไม่เนี่ย
แล้วทำไมตัดผมแล้วเลือดกำเดาไหลเพราะอะไร
นี่เอ็มไปตัดผมร้านนี้
แค่ขี้มูก
อ๋อเหรอ
หายไปแล้ว ไว้พิงนะ ไว้เนี่ยนนเห็นเขาเล่นปืนฉีดน้ำหน้าร้านแว่นนี้
เออ
ใช่ไหมหมูหมาแบล็คพิง
ครับ
นั่นแหละร้านนั้นแหละแบล็ค แบล็คพิง เฮ้ยเดี๋ยวมันนักล้อ
นี่แล้ว
พี่วัวรู้จักแบล็คพิงไหมแบล็ค รู้จักไหม
อ่ะตรงนี้ของเดิมเป็นอะไรวะ
อะไรแบล็ควะ รู้จักไหม
อ๋อ ร้านทุกอย่างยี่สิบร้านหนึ่งหายไป
เราก็รู้จักเหมือนกัน
เออ
แบนฟัง ตัวตัวนี้หายนะเหลือแต่ตัวนี้ มันเป็นคนตัวจริงเอง
อะไร
แม่อยู่นี่นะ หนูไม่ได้ทำนะ เพราะ
อืม
มันเสียงมันน่ารัก ได้ก็
อย่าทุบรถเดี๋ยว
อย่าเคาะกระจกพี่ฟิว
เดี๋ยว
ไม่เคาะลูกไม่เคาะ
นอน
อ่า
ไอ้นอนเฉยๆ
แบ็คพิงอะไรยักษ์เล็ก
อันนี้ไปทางไหนเนี่ยแก่งสะพือ
อืม
เขาบอกให้แก่งสะพือไปทางนู้นทำไมตรงมาทางนี้
แต่เขาบอกให้ไปทางนู้น
ก็ไปทางนี้แหละ
อะไรหรอ แต่เขาบอกให้ไปทางนู้น ดูแลแก้วด้วยนะดูแลแก้วด้วยดูเอง แอนฟิล ตอนนั้นตอนที่ไอฟิวที่ยายพามาตัดตัดผมเสร็จ
โอ้ก็มาขันใหญ่เถอะเดียว
ยายก็พาแล้วยายก็พาไป
อืม
แล่นเข้าในเมือง
ทำนี่พาไปเล่นน้ำเสร็จสักที
มาแต่ไสน้อ
ตัดผมเสร็จกี่นาทีอ่ะ กลับไปบ้านก่อนแล้วค่อยมาเหรอ ไม่ใช่ไปเลย
อืม
ไปเลยใช่ไหม แล้วตอนนั้นนั่งอะไรไป นั่งเครื่องไป ฮะ นั่งเครื่องไป ฮะนั่งเครื่อง หมายถึงนั่งเครื่องบินอยู่นะ